ลองนึกภาพตามผมนะครับ ถ้าคุณเป็นช่างสลักหินเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนกำลังนั่งสลักทับหลังหินทรายอยู่ หินก้อนใหญ่ที่หนักหลายร้อยกิโลกรัม คุณใช้เวลาหลายเดือนค่อยๆ สลักลายสิงห์คายท่อนพวงมาลัยออกมา งานยังทำไม่เสร็จ ร่องรอยยังตื้นๆอยู่ ยังต้องเก็บรายละเอียดอีกเยอะ แล้วในวันหนึ่ง คุณต้องหยุดงาน ทิ้งทับหลังที่ยังสลักไม่เสร็จไว้กลางคัน เก็บสิ่ว เก็บค้อน แล้วเดินออกไป ไม่เคยกลับมาทำต่ออีกเลย หินก้อนนั้นนอนรออยู่ หนึ่งพัน ปี จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสาม นักโบราณคดีขุดเจอ พวกเขาเห็นร่องรอยการสลักที่ยังไม่เสร็จ และเข้าใจทันทีว่านี่คือหลักฐานบางอย่างที่พิเศษมาก คำถามคือ ทำไมช่างถึงหยุดงานกลางคัน เกิดอะไรขึ้นเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อน วันนี้เราจะไปค้นหาคำตอบที่ ปราสาทบ้านบุใหญ่ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ปราสาทขอมเล็กๆที่แทบไม่มีใครรู้จัก แม้จะอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพแค่ หนึ่งร้อย เมตร นี่คือเรื่องราวของปราสาทที่นักวิชาการเชื่อว่าอาจไม่เคยสร้างเสร็จเลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงเรียกแห่งการผจญภัย วันนี้ผมจะพาไปชมประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ไปชมครับ
ก่อนที่เราจะไปดูปราสาท เรามาทำความรู้จักกับสถานที่กันก่อนครับ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ถ้าใครขับรถไปโคราชบ่อยๆ คงคุ้นเคยกับชื่อนี้ เพราะทางรถไฟผ่าน ถนนมิตรภาพตัดผ่าน แต่หลายคนอาจไม่รู้ว่าที่นี่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากแค่ไหน ชื่อสูงเนินมาจากไหน จริงๆ แล้วชื่อเดิมคือ บ้านสองเนิน เพราะมีเนินดินอยู่สองฟากบึงแห้ว ซึ่งเป็นบึงใหญ่ที่มีน้ำตลอดปี ต่อมาคำว่าสองเนินก็เพี้ยนเป็นสูงเนิน เหมือนคำหลายคำในภาษาไทยที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ พื้นที่แห่งนี้เคยมีเมืองโบราณถึงสองเมือง เมืองแรกคือเมืองเสมา เมืองที่สองคือเมืองโคราคปุระ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเมืองโคราช ใช่แล้วครับ ถิ่นเดิมของโคราชอยู่ที่นี่ ก่อนที่จะย้ายไปตั้งเมืองใหม่ที่เราเรียกกันว่านครราชสีมาในปัจจุบัน ทั้งสองเมืองนี้มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณมาก และในพื้นที่นี้มีปราสาทขอมกระจายอยู่หลายแห่ง ปราสาทโนนกู่ ปราสาทเมืองแขก และปราสาทที่เราจะพูดถึงวันนี้ ปราสาทบ้านบุใหญ่ ปราสาทบ้านบุใหญ่ตั้งอยู่ตรงไหน อยู่หลังโรงเรียนบ้านบุใหญ่ หมู่เจ็ด ตำบลสูงเนิน ถ้าขับรถไปตามถนนมิตรภาพ แล้วเลี้ยวเข้าไปแค่ หนึ่งร้อย เมตร ก็ถึงแล้ว ใกล้มากจนแทบไม่น่าเชื่อว่า ปราสาทอายุ หนึ่งพัน ปี จะอยู่ใกล้ถนนหลวงขนาดนี้ แต่พอไปถึงจริง คุณอาจจะผิดหวังนิดหนึ่ง เพราะไม่เห็นปราสาทสูงตระหง่านอย่างที่คิด ที่เห็นคือเนินเตี้ยๆ กองหินทรายและศิลาแลงกระจัดกระจาย บางก้อนมีลวดลายสลักอยู่ บางก้อนเกลี้ยงเปล่า ไม่เหลือรูปทรงของสถาปัตยกรรมเลย แค่ซากปรักหักพังที่นอนกองอยู่บนพื้นดิน เมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนที่นี่เคยเป็นอะไร นักโบราณคดีบอกว่านี่คือศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์ ลัทธิไสยวนิกาย สร้างขึ้นในยุคศิลปะขอมแบบบาปวน ราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด หรือประมาณคริสตศักราช หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย อายุเท่ากับปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทเมืองต่ำ และปราสาทหินพิมายที่เราคุ้นเคยกัน แต่ทำไมที่นี่ถึงพังทลายขนาดนี้ ทำไมไม่มีใครรู้จัก คำตอบอาจจะอยู่ที่มันไม่เคยสร้างเสร็จตั้งแต่แรก เรื่องราวของปราสาทบ้านบุใหญ่ ถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อเกือบ หนึ่งร้อย ปีก่อน วันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ มีการสำรวจขุดค้นครั้งแรก ตอนนั้นพบว่ามีกองหินทรายและศิลาแลงกระจัดกระจายอยู่ในบริเวณ มีแนวฐานจมอยู่ใต้กองหิน แต่ไม่สามารถสังเกตแนวได้ชัดเจน หลังจากนั้น ปราสาทแห่งนี้ก็ถูกทิ้งร้าง ไม่มีใครสนใจอีกเกือบ หนึ่งร้อย ปี จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสาม สำนักศิลปากรที่ สิบ นครราชสีมา ได้รับงบประมาณทำโครงการขุดแต่งโบราณสถาน พวกเขากลับมาที่นี่อีกครั้ง พร้อมทีมนักโบราณคดีและเครื่องมือที่ทันสมัย และสิ่งที่พวกเขาค้นพบทำให้ทุกคนตื่นเต้น เริ่มต้นในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักโบราณคดีขุดพบสิ่งแรก ศิวลึง ศิวลึง คืออะไร มันคือสัญลักษณ์ของพระศิวะในศาสนาฮินดู เป็นหินทรงกระบอกยาวประมาณ สามสิบ เซนติเมตร สภาพสมบูรณ์มาก การพบศิวลึงบอกเราได้เลยว่า ที่นี่เคยเป็นศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์ ลัทธิไสยวนิกาย แน่นอน สัปดาห์ต่อมา วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พวกเขาพบสิ่งที่สองที่น่าตื่นเต้นมากขึ้น ทับหลังลายสิงห์ถือท่อนพวงมาลัย ทับหลังชิ้นนี้สวยงามมาก เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีสิงห์อยู่กลางภาพ ปากคายพวงมาลัยออกมาเป็นกรอบรอบๆ ด้านบนและด้านล่างมีลายใบไม้ประดับ การสลักลึกมีมิติ เป็นลักษณะเด่นของศิลปะบาปวน สภาพสมบูรณ์มาก ถือว่าเป็นชิ้นที่สมบูรณ์ที่สุดในบรรดาทับหลังทั้งหมดที่พบ แต่วันรุ่งขึ้น วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พวกเขาพบสิ่งที่สำคัญที่สุด โกลน ทับหลัง โกลน ในภาษาโบราณคดี หมายถึงสิ่งที่ยังทำไม่เสร็จ ยังอยู่ระหว่างการขึ้นรูป ทับหลังชิ้นนี้ยังสลักไม่เสร็จ ลวดลายปรากฏไม่ครบองค์ประกอบ ร่องรอยการสลักยังตื้นเขิน คล้ายกับว่าช่างเพิ่งเริ่มต้นสลัก แล้วหยุดกลางคัน ไม่เคยกลับมาทำต่อ นักโบราณคดีตื่นเต้นมาก เพราะนี่คือหลักฐานที่หาได้ยาก มันบอกเราถึงกระบวนการทำงานของช่างโบราณ บอกเราว่าปราสาทแห่งนี้อาจยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ แล้วเดือนหลังจากนั้น วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พวกเขาพบอีก ทับหลังชิ้นที่ สี่ ทับหลังพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ คล้ายท่อนพวงมาลัย พบที่ด้านทิศตะวันตกของปราสาท ร่องรอยการสลักมีความลึกและเด่นชัด แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เช่นกัน รวมแล้วพบทับหลังทั้งหมด สี่ ชิ้น ครบทั้ง สี่ ด้านของปราสาท แต่สภาพสมบูรณ์จริงๆ มีเพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้น คือทับหลังลายสิงห์ที่พบในวันแรก นอกจากนี้ยังพบชิ้นส่วนสถาปัตยกรรมอื่นๆ อีกมากมาย ฐานบัว กรอบเสาประตู บัวยอดปราสาท กรอบหน้าบัน ชิ้นส่วนหน้าประดับมุม ทั้งหมดสลักด้วยหินทรายสีขาว หินทรายสีเทา และหินทรายสีแดงบางส่วน หินเหล่านี้มาจากไหน ตามรายงานมาจากแหล่งหินตัดที่อำเภอสีคิ้ว ซึ่งเป็นแหล่งเดียวกับหินที่ใช้สร้างปราสาทหินพิมาย ปราสาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แต่ถ้าใช้หินจากแหล่งเดียวกัน ทำไมปราสาทบ้านบุใหญ่ถึงเล็กกว่า ทำไมถึงพังทลายขนาดนี้ คำตอบที่นักวิชาการเสนอคือ มันไม่เคยสร้างเสร็จตั้งแต่แรก หลักฐานจากโกลนทับหลังเหล่านี้ทำให้นักโบราณคดีสันนิษฐานว่า ปราสาทแห่งนี้อาจถูกทิ้งร้างกลางคัน ก่อนที่งานจะเสร็จสมบูรณ์ นักวิชาการบางท่านอธิบายว่า ในยุคของโบราณ ช่างสลักมีจำนวนไม่มากนัก พวกเขาต้องเดินสายไปทำงานตามปราสาทต่างๆ เมื่อมีโครงการใหม่เกิดขึ้น ช่างก็ต้องไปทำงานที่ใหม่ งานของปราสาทเก่าจึงค้างคาไม่แล้วเสร็จ แต่นั่นอาจไม่ใช่คำตอบทั้งหมด ทำไมงานถึงหยุดกลางคัน ไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่มีความเป็นไปได้หลายอย่าง บางคนตั้งคำถามว่า อาจเกิดสงครามขึ้น ในยุคนั้น อาณาจักรขอมมีการสู้รบกับอาณาจักรเพื่อนบ้านอยู่บ่อยครั้ง ถ้าสงครามเกิดขึ้น การก่อสร้างปราสาทก็ต้องหยุดลง หรืออาจเป็นเพราะผู้สนับสนุนโครงการสิ้นพระชนม์ก่อน ในสมัยโบราณ การสร้างปราสาทเป็นภาระของพระมหากษัตริย์ หรือขุนนางระดับสูง ถ้าท่านเหล่านั้นสิ้นพระชนม์ โครงการก็อาจถูกยกเลิก หรือช่างสลักต้องเดินทางไปทำงานที่อื่น อย่างที่บอก ช่างมีจำนวนจำกัด ถ้ามีปราสาทใหญ่กว่า สำคัญกว่าเกิดขึ้น ช่างก็ต้องย้ายไปทำที่นั่น ทุกอย่างยังเป็นปริศนาที่รอคำตอบ แต่ปริศนาไม่ได้จบแค่นี้ เมื่อนักโบราณคดีขุดลงไปลึกขึ้น พวกเขาพบสิ่งหนึ่งที่ทำให้หัวใจหยุดเต้น หลุมขุด มีคนมาขุดที่นี่ก่อนหน้านี้ ก่อนที่ทีมงานจะมาถึง หลุมลึก ตรงกลางของปราสาท ขุดอย่างไม่มีระเบียบ ไม่ใช่การขุดตามหลักวิชาการ แต่เป็นการขุดเพื่อหาของ โบราณวัตถุบางอย่างหายไป ตามรายงานข่าว คาดว่าโบราณวัตถุประเภทโลหะ พระพุทธรูปสำริดขนาดเล็ก และโบราณวัตถุอื่นๆ ถูกลักลอบนำออกไปก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึง นักโบราณคดีที่รับผิดชอบโครงการออกมาอุทธรณ์ผ่านสื่อว่า อยากให้นำกลับมาเพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ศึกษาข้อมูลต่อกัน ไม่ใช่แสวงหาแต่ผลประโยชน์นำไปขายส่งออกต่างประเทศ มันเป็นเรื่องน่าเสียดายมาก เพราะโบราณวัตถุแต่ละชิ้นไม่ได้มีค่าแค่ราคาทอง แต่มันคือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งที่จะช่วยให้เราเข้าใจอดีตได้ดีขึ้น เมื่อมันหายไป เราก็สูญเสียความรู้ไปด้วย แต่ท่ามกลางความน่าเสียดายยังมีความหวัง ศิวลึงที่พบถูกนำไปเก็บรักษาอย่างดีที่สำนักศิลปากรที่ สิบ นครราชสีมา อำเภอพิมาย ทับหลังลายสิงห์ที่สมบูรณ์ก็ได้รับการดูแลอย่างระมัดระวัง ชิ้นส่วนอื่นๆถูกจัดเรียง ศึกษา บันทึกข้อมูล และที่สำคัญมีแผนในอนาคต องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมากำลังพิจารณาจัดสรรงบประมาณ เพื่อดูแลและพัฒนาปราสาทแห่งนี้ มีแผนที่จะบูรณะตามหลักวิชาการ และพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ แต่ยังต้องรอนโยบายจากกรมศิลปากร และกระทรวงวัฒนธรรมว่าจะมีทิศทางการพัฒนาอย่างไรในอนาคต นายรักชาติกิริวัฒนศักดิ์ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสูงเนิน และประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา กล่าวว่า การค้นพบในครั้งนี้ทำให้ชาวสูงเนินตื่นเต้นและดีใจมาก เพราะมีสมบัติของชาติเพิ่มขึ้น ทำให้ปราสาททรงคุณค่าขึ้น และเป็นความภาคภูมิใจของคนท้องถิ่น ถ้าแผนเหล่านี้สำเร็จ วันหนึ่งเราอาจได้เห็นปราสาทบ้านบุใหญ่ที่ถูกบูรณะแล้ว ถึงจะไม่ใหญ่โตอลังการเท่าปราสาทพนมรุ้งหรือปราสาทหินพิมาย แต่มันจะเป็นหลักฐานที่บอกเราว่าไม่ใช่ทุกเรื่องต้องเสร็จสมบูรณ์ แม้ไม่สมบูรณ์แบบก็ยังมีคุณค่าในตัวเอง วันนี้เราได้รู้จักกับปราสาทบ้านบุใหญ่ ปราสาทขอมเล็กๆที่แทบไม่มีใครรู้จัก แม้จะอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพแค่ หนึ่งร้อย เมตร ปราสาทที่นักวิชาการเชื่อว่าอาจไม่เคยสร้างเสร็จเลย แต่ความไม่สมบูรณ์นี่แหละ ที่ทำให้มันพิเศษ โกลนทับหลัง ทับหลังที่ยังสลักไม่เสร็จ บอกเราถึงกระบวนการทำงานของช่างโบราณ บอกเราว่า หนึ่งพัน ปีก่อน มีคนนั่งสลักหินอยู่ตรงนี้ เหนื่อย เหงื่อไหล แต่มีความหวังว่าวันหนึ่งมันจะสำเร็จ วันหนึ่งมันจะสวยงาม แต่วันนั้นไม่เคยมาถึง งานหยุดกลางคัน ช่างเดินไป ไม่เคยกลับมา และหินก้อนนั้นนอนรออยู่ หนึ่งพัน ปี จนกระทั่งวันนี้เราได้พบ ปราสาทบ้านบุใหญ่อาจไม่ใหญ่ ไม่โด่งดัง ไม่สวยงามอลังการ แต่มันให้ข้อมูลที่หาไม่ได้จากปราสาทใหญ่ มันบอกเราว่า แม้แต่ในอดีตก็มีโครงการที่ไม่สำเร็จ มีงานที่ค้างคา มีความหวังที่ไม่เป็นจริง เหมือนชีวิตของเราทุกวันนี้ บางทีเราไม่ต้องทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ บางทีความไม่สมบูรณ์ก็มีคุณค่าในตัวเอง เพราะมันบอกเรื่องราว มันบอกความเป็นจริง มันบอกว่ามนุษย์ก็เป็นแค่มนุษย์ และนั่นทำให้เราเข้าใจบรรพบุรุษของเรามากขึ้น ถ้าใครได้ผ่านถนนมิตรภาพ ผ่านอำเภอสูงเนิน ลองแวะมาดูปราสาทบ้านบุใหญ่นะครับ มันอาจจะไม่ได้สวยงามอะไร แค่เนินเตี้ยๆ กองหินกระจัดกระจาย แต่ลองหลับตานึกภาพดูว่า หนึ่งพัน ปีก่อน ที่นี่เคยมีช่างสลักนั่งทำงานอยู่ มีพระมหากษัตริย์หรือขุนนางที่มีความหวังว่า วันหนึ่งมันจะเป็นปราสาทที่สวยงาม แต่ความหวังนั้นไม่เป็นจริง และนั่นทำให้เรื่องราวนี้น่าจดจำ ถ้าช่างโบราณกลับมาได้ พวกเขาจะรู้สึกอย่างไรกับปราสาทที่อาจยังไม่เสร็จ พวกเขาจะเสียดาย โกรธ หรือจะเข้าใจว่าบางสิ่งบางอย่างในชีวิตมันเกินความควบคุมของเรา ถ้าใครทราบข้อมูลเกี่ยวกับโบราณวัตถุจากที่นี่ หรือเคยเห็นอะไรที่น่าสงสัย ช่วยติดต่อสำนักศิลปากรได้นะครับ เพราะทุกชิ้น ทุกเศษ มีความหมาย มันไม่ใช่แค่ของเก่า มันคือมรดกที่เราทุกคนต้องร่วมกันดูแล เพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานจะได้รู้ว่า พันปีก่อน บรรพบุรุษของเรามีความฝันแบบไหน และบางทีความฝันที่ไม่สำเร็จก็สอนเราได้มากกว่าความสำเร็จ